สวัสดีครับวันนี้ผมกับวินสตันขอพักเรื่องคลิปซนๆของวินสตันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมา ร่วมกันรีวิว อ่า The Last of Us Part ทู นะครับ เกมที่ผมรอคอย แล้วก็เป็น Collector Edition นะครับ อยากให้วินสตันช่วยกันรีวิวว่า จะมีส่วนร่วมได้ไหม วิดีโอครั้งแรกกับการรีวิวของกับวินสตันนะครับ ว่าเขาจะปวดของเล่นไหมหน้าหน้าเอลลี่โหดมากเลยใช่ไหมวินตันกลัวนะ วินตันเอามารีวิวต่อดีกว่า เออ ใช้คัตเตอร์กรีดค่อยๆกรีดนะ Collector Edition ใช่ไหมต้องค่อยๆ อ่ะเปิด ค่อยๆบรรจงเปิดขึ้นมา โอ้ นี่นะฮะกล่องถ้าเปิดไม่ดีขาด ข้างหลังพากล่อง นี่ฮะดูกล่องชัดๆก่อน กล่อง อืม ไม่มี แล้วพวกร้านเกมทำไงครับเนี่ยว่า เวลาเจอลูกค้าบอกขอแกะเช็คของก่อน มันแยก แยก เสียงแปลกๆนะ ผมทำอะไรขาดหรือเปล่า นะฮะโอ้โหจะแกะสวยงามครับ นี่แหละ กล่องไม่ขาด แต่ไม่รู้แตกหรือเปล่าเมื่อกี้เล่นกัน เอาละครับ ผมจะเริ่มเปิดแล้วนะ อืม อ่ะ โอ้ถือว่าราคาดีมากนะครับ แค่ ไม่ถึง เจ็ดพัน ค่อนข้าง ว้าวว้าวว้าวโอ้หล่นเลย ดีครับเป็นแค่บุ๊กเฉยๆมันให้เยอะผมผมตกใจ ปกติอะไรก็ไม่รู้ ดีนะกล่องไม่บุบกล่องไม่ตก <laughs> นี่ฮะกล่องเหล็ก มีให้กล่องเหล็ก มีอันนี้ สมุด หนังสืออ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นภาพ artwork ต่างๆ artwork ผมเปิดเร็วไปป่ะเนี่ย ดูนะฮะ artwork ผมผมจะให้ดูทุกอย่าง artwork นี่ผมยังถือว่าเล่นช้าอยู่หมดรอ ลูกเมียหลับหมาแล้วก็ลูกเมียหลับ แล้วก็ หมาสงบนะฮะ เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงหมาสามตัว แล้วเด็กๆทั้งนั้นเลย นี่ โอเคนะครับ คร่าวๆเปิด โอ้ยเยอะครับ ผมขอข้ามไปดีกว่าเยอะเยอะ ตัวกล่องเหล็กนี่โอ้ดีเมื่อกี้ตกตกเป็นถาดกล่องเหล็กไม่บุบ <laughs> กล่องเหล็กยังอยู่ในถาดโอเค อ๋อแผ่นอยู่นี่แผ่นให้มานี่พร้อมกับอุ้ยโค้ดเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเซ็นเซอร์ยัง อ่ะพร้อมโค้ดนะ กล่องเหล็กพร้อมโค้ดครับ นี่ก็อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้ ซีดีเหรอ ไม่น่ายุคนี้ให้ซีดีเหรอ อืม เปิดออกมา ปึ๊บ ก็เป็น หนังสือขอบคุณนะครับที่ที่ซื้อ ของเขานะครับร่วมเล่นเกมซื้อเกมของเขา ก็เก็บไปอ่ะ เก็บหมด เมื่อกี้ตกใจหมดเลยทำตกดีไม่มีอะไรบุบสลาย ร่วงไปมันมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันร่วงอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่อง ตกใจหมดเลยเนี่ยเก็บไปนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสมุดเป็นถาดออกมา แผ่นยังไงใช้อยู่แล้ว ถ้าภายในก็ทำ ภายในนี่ก็ทำไว้ค่อนข้างดีมากครับผมว่าราคาคุ้มค่าราคาไม่ถึง เจ็ดพัน นี่ได้ขนาดนี้ ซองกันชื้นอะไรข้อมือ เข็มติดเสื้อชุดนี้ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับปกติ ช่วงหลังๆนะไอ้พวก หกเจ็ดพัน บางทีนะ ให้ของนิดเดียวเองโมเดลก็เล็กๆนี่ฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวโมเดลมั้ง อันนี้น่าเป็นตัวโมเดล น่าจะได้แล้วล่ะอ่ะ โอเค หมดแล้วเนาะมีเท่านี้แหละเออ ครับ ปึ๊บ นี่ครับตัวโมเดล แกะออกมา วันนี้ขอพักเรื่องหมานิดนึงอยาก เล่นโอ้ ภายในก็บุนะฮะบุรังไข่ รังไข่กันกันแตกทั้งหลาย ปึ๊บ ปึ๊บโหโมเดลตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆอ่ะ ทีนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเอลเอลลี่จะหน้าเอ๋อหรือเปล่า เราต้องมาดูครับว่าเอลลี่หน้าเอ๋อเปล่า ว่า บางทีโมเดลมันนั่นนะฮะ เขาบอกอย่าคาดหวังกับโมเดลใน Collector Edition เพราะว่าจะไปเทียบกับโมเดลราคาแพงที่ขายแยกกันทั่วไปไม่ได้ แต่ทุกคนก็คาดหวังทั้งนั้นนะ เอลลี่ เอลลี่ เอลลี่โอเคเลยนะ เอลลี่หน้าโอเคนะครับ ค่อนข้างดีอะนะ ครับนี่ก็คือเอลลี่ ดูดูนี่ อืม ค่อนข้างดีนะครับ detail อะไรต่างๆ เนี่ย นี่มีโชว์ว่าใส่คอนบก Converse อะไรด้วย นั่งเล่นกีตาร์ภาคนี้ใช่ไหมโตแล้วเป็นสาวอะ นี่ครับ detail ค่อนข้างโอเค นี่นะครับ ง่วงนอนยัง อ่ะวินตันว่าไงลองแทะๆดูไหม เลียดูก็ได้ เนาะอืมโมเดลใหม่ๆกลิ่นหอมใช่ไหม เหม็นสีเหรอ ไม่แลเลยปกตินะของเล่นแทะตลอดเลย <laughs> ขอจบการรีวิว The Last of Us Part two Collector Edition เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย